สวัสดีค่ะ ต่ายกัญสยาสิริโชคมงคลชัยนะคะ จากบริษัท Nexus Property Marketing ค่ะ ตอนนี้ต่ายอยู่ที่บ้านสุดหรูใจกลางสาทรนะคะ ชื่อว่าโครงการ Anina Villa Sathorn-Yenakart ค่ะ ได้รับความเป็นส่วนตัวสูงสุดเพราะว่ามีเพียงแค่ ยี่สิบสอง หลังทั้งโครงการค่ะ โครงการตั้งอยู่ในซอยใยอากาศ สอง มีเพียง ยี่สิบสอง หลังทั้งโครงการ ตัวโครงการเป็นบ้านเดี่ยว สี่ ชั้นครึ่ง มีสระว่ายน้ำและลิฟต์ทุกหลัง บ้านแบ่งออกเป็น สาม type Type A Type B เป็น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หก ที่จอดรถ ส่วน Type C เป็นบ้านขนาดใหญ่ที่เป็น ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หก ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเริ่มต้นที่ ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตร จนถึง เจ็ดร้อย ตารางเมตร พื้นที่ดินตัวบ้านนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า ตารางวา จนถึง แปดสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบสามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวโครงการที่นี่รองรับที่จอดรถได้ถึง หก ที่จอดเลยทีเดียวค่ะ ก็คือแบ่งเป็น สอง สอง แล้วก็บริเวณตรงนี้อีก สอง ที่นะคะ ที่นี่มีการติด digital door phone ให้อีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยของตัวโครงการค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูนะคะว่าตัวบ้านของที่นี่มีทางเข้าออกถึง สาม ทางนะคะ ทางแรกเนี่ยจะเป็นทางเข้าออกหลักของตัวบ้านเลยนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านหรือจะเข้าเป็นญาติหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ สามารถเข้ามาบริเวณตรงโซนนี้ได้เลย เข้ามาในบ้านกันแล้วนะคะ ทางด้านขวามือของตัวบ้านนะคะ ทางโครงการได้มีการดีไซน์ให้เป็นตู้รองเท้าขนาดใหญ่ถึง สอง ตู้เลยค่ะ ก็คือมีที่เก็บตู้รองเท้าเยอะมากๆเลยนะคะ พอเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นทางขึ้นลิฟต์ขึ้นไปที่ตัวบ้าน ต้องขอบอกว่าที่นี่คือมีลิฟต์ให้ทุกหลังเลยนะคะ ในโซนต่อไปนะคะ โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนของห้องครัวไทยค่ะ ส่วนทางเข้าที่สองนะคะ อยากจะบอกว่าอยากจะ present มากๆเลย เพราะว่าทางเข้าตรงนี้ค่ะ จะอยู่บริเวณข้างบ้านนะคะ เวลาที่เรามีแขกหรือว่ามีปาร์ตี้อะค่ะ เราอาจจะไม่ต้องเดินผ่านตัวบ้านได้นะคะ เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเข้าบ้านค่ะ เก๋มากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เป็นโครงการที่เป็นพูลวิลล่า มีสระว่ายน้ำทุกหลังเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ตัวระบบน้ำของที่โครงการนี้ก็เป็นระบบโอโซนด้วยนะคะ คือไม่ทำลายผิว ไม่ระคายเคืองผิว ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุสามารถมาว่ายน้ำบริเวณโซนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่กว้างเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะเราก็เข้ามาสู่พื้นที่ของ Living Room ของเราแล้วนะคะ Living Room ถือว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็น Double Volume นะคะ สูงถึง ห้าจุดห้า เมตรเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะจัดเป็นโซฟาแบบนี้ แต่ที่สำคัญเลยนะคะ จุดน่ารักน่ารักของที่นี่คือ เขาจะทำเป็นตัวกระจกนะคะ นี่สามารถเชื่อมต่อไปที่บริเวณของตัวสระว่ายน้ำ ทำให้พื้นที่ Living Room มีความกว้าง แล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ทางโครงการได้มีการดีไซน์ให้เป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ ที่สามารถรองรับพื้นที่ได้ถึง แปด ที่นั่งเลยนะคะ จริงๆแล้วมันมากกว่า แปด ที่นั่งอีก เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ ก็ยังสามารถเข้ามานั่งพื้นที่บริเวณโซนนี้ได้ค่ะเข้ามาในโซน pantry แล้วนะคะ โซนนี้ถือว่าเป็นครัวขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ทางโครงการก็มีการออกแบบและ built-in ให้นะคะ มีทั้งตัวเครื่องใช้ไฟฟ้า เตาไฟฟ้า แล้วก็เครื่องดูดควัน เครื่องอบอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีตู้เก็บของเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะคะ ที่มีการดีไซน์ไว้ให้กับตัวผู้พักอาศัยค่ะ และที่สำคัญก็มีตัว island ขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ที่เราสามารถมาปรุงอาหารบริเวณโซนนี้ได้ ตัว pantry ตัวนี้รองรับผู้พักอาศัยได้จำนวนเยอะจริงๆค่ะ มาที่ห้องแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือเป็นห้องทำงานค่ะ ตัวโครงการได้มีการดีไซน์ห้องนี้ให้เป็นห้องทำงาน ที่สำคัญยังมีการเชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านล่างอีกด้วยนะคะ ก็เป็นพื้นที่ของตัวห้องนั่งเล่น และก็ยังเห็นวิวตัวสระว่ายน้ำอีกด้วยค่ะ ห้องนี้ทางโครงการมีการออกแบบไว้เป็นพิเศษเพื่อรองรับผู้สูงอายุเลยนะคะ ห้องนี้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของตัวห้องนอน มีการออกแบบให้มีความอบอุ่น และที่สำคัญค่ะ ยังสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวภายในตัวบ้าน และก็ตัวสระว่ายน้ำด้วย การออกแบบของห้องที่นี่ก็จะมีเป็นพื้นที่ walk-in closet ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าขนาดใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ โครงการนี้ที่สำคัญนะคะ ยังออกแบบตัวห้องน้ำให้มีความพิเศษก็คือเป็นขนาดใหญ่ ประตูขนาดใหญ่ และที่สำคัญตัวพื้นที่ทำเป็นพื้น slope เพื่อรองรับผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์อีกด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น สาม กันแล้วนะคะ ชั้นนี้มีการออกแบบให้เป็น สอง ห้องค่ะ โดยแบ่งเป็นห้องลูกสาวกับห้องลูกชายนะคะ แต่ชั้นนี้ก็ยังมีพื้นที่เสริมเข้ามา เป็นห้องกิจกรรมของเด็กๆ อาจจะเป็นห้องศิลปะ ห้องดนตรี หรือว่าห้องอ่านหนังสือของเด็กๆอีกด้วยค่ะ เดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งนะคะ เขาก็ดีไซน์ให้ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องของลูกสาวค่ะ โดยห้องลูกสาวเนี่ยก็ยังมีโต๊ะอ่านหนังสือน่ารักน่ารักบริเวณโซนนี้นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของตัวห้องนอน ที่สำคัญห้องนี้เป็นห้องกระจกโดยรอบ ทำให้ห้องรู้สึกว่าโปร่งแล้วก็ไม่อึดอัดด้วย บริเวณด้านนี้ก็มีการดีไซน์ให้เป็น walk-in closet ที่มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ที่เหมาะกับลูกสาวที่มีเสื้อผ้าเยอะๆกันเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีความพิเศษ เขามีอ่างอาบน้ำให้สำหรับห้องลูกสาวด้วยค่ะ งั้นเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องนี้เขาบอกว่าดีไซน์มาเป็นห้องของลูกชายนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัวห้องลูกชายมีขนาดใหญ่ไม่ต่างจากห้องลูกสาวเลย การแต่งก็จะเป็นโทนเข้มๆเหมือนผู้ชายผู้ชายหน่อย แต่ห้องนี้ก็ยังมีความสวยงามคือมองเห็นพื้นที่สีเขียวภายในตัวบ้านนะคะ และยังเห็นสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านล่างอีกด้วย ตัวห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet ก็คือมีการดีไซน์ให้อีกด้วยค่ะ ตอนนี้ต่ายก็มาอยู่บริเวณชั้น สี่ ของตัวบ้านแล้วนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าชั้นนี้จะเป็นชั้น Master Bedroom ทั้งชั้นเลย ซ้ายมือของต่ายตอนนี้นะคะ คือเขามีการจัดฟังก์ชันให้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ คือสามารถทำเป็นห้องพระ หรือว่าเป็นห้องเก็บของบริเวณชั้น สี่ ได้อีกด้วยค่ะเดินเข้ามาโซนตรงนี้ต้องขอบอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือตัวชั้นนี้ค่ะ จะได้เป็นชั้นเหมือน Pocket Garden น่ารักน่ารักในช่วงเช้าเนี่ยเผื่อว่าเราจะมาจิบกาแฟ หรือว่าน่ามานั่ง enjoy ที่บริเวณชั้น สี่ ของตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ จากพื้นที่สวนภายในชั้น สี่ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในตัวห้องกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาอันดับแรกเลย เราเจอในส่วนของตัว walk-in closet ค่ะ ทางโครงการเราก็คือสามารถดีไซน์ตัวนี้ให้เป็นห้อง walk-in closet นะคะ แบ่งเป็นตู้ขนาดใหญ่ได้ถึง สอง ฝั่งเลย ก็คือแบ่งเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ เก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ เราเข้ามาสู่ตัวห้องนอนแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าห้องใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาก็มีการจัดฟังก์ชันห้องออกมาได้สวยมากๆ โดยเป็นห้องตำแหน่งมุมที่มีกระจกโดยรอบนะคะ ตัวห้องจะรู้สึกโปร่งสบายนะคะ ไม่อึดอัด แถมจะมีมุมเล็กๆ แบ่งเป็นโซนๆได้ด้วย คือเป็นโซนที่นอนนะคะ หรือว่าจะเป็นโซนห้องนั่งเล่นเล็กๆ แล้วก็เป็นโซนห้องน้ำอีกด้วยค่ะ เราก็ชมบ้านกันครบทุกชั้นกันหมดแล้วนะคะ กับโครงการ Anina Villa Sathorn-Yenakart เป็นโครงการที่อยู่ใจกลางสาทร การเดินทางที่สะดวกสบาย และก็เงียบสงบคนไม่พลุกพล่านด้วยค่ะ โครงการนี้นะคะเดินทางได้สะดวกหลายเส้นทางมากๆเลย ไม่ว่าเราจะไปสีลมสาทรหรือว่าพระรามสี่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ ใกล้กับโรงพยาบาลชั้นนำ และก็ใกล้กับศูนย์การค้า ใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ในวันนี้ต่ายต้องขอขอบคุณโครงการ Anina Villa Sathorn-Yenakart ที่ให้ต่ายมาชมบ้านสวยๆกันในวันนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจหรืออยากสอบถาม นัดหมายเข้าเยี่ยมชมโครงการสามารถติดต่อต่ายเข้ามาได้เลยค่ะ และวันนี้ต่ายขอฝากแคมเปญพิเศษจากบริษัท Nexus Property Marketing ด้วยนะคะ ชื่อแคมเปญว่า Nexus Luxury House Grand Sale เป็นการรวมบ้านใจกลางเมือง มากกว่า ยี่สิบ โครงการมาไว้ในที่นี้ที่เดียว สิทธิพิเศษนี้เฉพาะลูกค้า Nexus เท่านั้นนะคะ ภายในวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถ้ายังไงวันนี้แต่ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บริษัท Nexus Property ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ